สวัสดีครับผม เอ่อเราวันนี้เราก็มา จะมาคุยเรื่องเอ่อการเลือกตั้งครับผมเนาะการเลือกตั้งเอ่อตั้งแต่ก่อนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับผมเนาะอ่าก็สสรครับผม ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เขาอ่าใช้อำนาจยึดมาเนาะเอ่อและดังนั้นแล้วในรูปแบบของอ่า สองร้อยห้าสิบ เสียงขึ้นไปก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับผมเนาะแต่ว่าการเลือกตั้งก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เราต้องเอ่อคำนึงถึงในรูปแบบของเอ่อ เอ่อสิทธิส่วนบุคคลของแต่ละคนของภาคประชาชนเนาะแต่ว่ารูปแบบของภาคประชาชนครับผมเนาะรูปแบบของภาคประชาชนจะมีอะไรบ้างเนาะแต่ว่ารูปแบบของภาคประชาชนควรจะมีในรูปแบบของสิทธิ์เดียว ครับผมสิทธิ์เดียวนั้นก็คืออะไรอ่าสิทธิ์เดียวนั้นคือตัวเองและและก็รูปแบบของกากบาทนั่นแหละครับผมเนาะอ่าอ่าบัตรหนึ่งใบอ่าบัตรหนึ่งใบในรูปแบบของกกตเนาะอ่าในรูปแบบของกกตในรูปแบบของบัตรหนึ่งใบจะมีอะไรบ้างครับผมเนาะจะในรูปแบบของบัตรหนึ่งใบก็ควรจะมีในรูปแบบของ เอ่อมีชื่อครับผมเนาะชื่อพรรคครับผมควรจะเป็นพรรคอ่าควรจะเป็นพรรคมีชื่อพรรคครับผมเนาะแล้วก็มีเอ่อชื่อนายกรัฐมนตรีติดอยู่ด้วยเนาะครับผมเนาะและก็จะมีในรูปแบบของเอ่อ เอ่อมีสสเขตหรือไม่สสเขตก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนั่นที่คือรูปแบบของที่คุณจะเอ่อวิเคราะห์ออกมาว่าสมควรหรือไม่สมควรในรูปแบบของการแบ่งเขตอ่าสสเขตควรจะมีมายังไงบ้างในรูปแบบของคำนวณต่อเอ่อประชาชนประชากร เท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ไม่ควรจะมีทศนิยมเนาะแต่ว่ารูปแบบสิ่งต่างๆที่เราควรจะคำนึงถึงอีกรูปแบบหนึ่งคือรูปแบบของ การที่จะเร็วในรูปแบบของการเลือกตั้งควรจะเร็วในรูปแบบของดิจิทัล ครับผมออนไลน์เนาะออนไลน์การเลือกตั้งออนไลน์แต่รูปแบบของในประเทศไทยควรจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่ควรจะเลือกในรูปแบบของต่างประเทศอ่าก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เราควรจะคิดถึงคำนึงในรูปแบบนี้ถ้าอยู่ต่างประเทศถ้าจะอยากใช้สิทธิ์จริงๆเขาก็ควรจะมาประเทศไทยครับผมแต่รูปแบบของแรงงานก็ไม่ควรจะมีสิทธิ์ครับผมเนาะอ่าก็เอาแค่เจ็ดสิบกว่าล้านคนก็โอเคแล้วเนาะครับผมเนาะแต่ว่ารูปแบบของเจ็ดสิบล้านคนมันก็ไม่ได้เอ่อมีสิทธิ์ที่จะเลือกตั้งทุกคนแต่ว่ารูปแบบของสิบแปดปีขึ้นไป ก็เลือกคนเลือกตั้งแต่ว่ารูปแบบน่าจะเป็นในรูปแบบของสิบห้าปีก็จะดีครับผมสิบห้าที่สิบหกปีลดลงมาเล็กๆน้อยๆก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เราควรคำนึงถึง ที่เราจะมี สิทธิ์ให้กับเด็กๆ การเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของระยะเวลาและก็หลักสูตรที่ การปกครองควรจะมียังไงบ้างเนาะแต่ว่ารูปแบบที่เราควรคำนึงถึงจริงๆในรูปแบบของภาพปัจจุบันในรูปแบบของ การทำให้มันถูกกฎหมายจริงๆในรูปแบบของไม่ใช่รัฐประหารเนาะแต่รูปแบบประหารมันก็มีในรูปแบบรัฐประหารทุกทุกอย่างนะครับผมเนาะแต่ว่ารูปแบบของรัฐประหารมันต่างกันครับผมเนาะแต่หลักๆจริงๆแล้วควรจะมีในรูปแบบนี้เลยในรูปแบบของภาคประชาชนการเลือกตั้งควรจะมีบัตรหนึ่งใบนี่แหละครับผมเนาะจริงๆเลยในรูปแบบนี้ให้ภาคประชาชนเวลาการเลือกตั้งเลือกตั้งเสร็จแล้วในรูปแบบของนโยบายควรจะกากบาทยังไงบ้างอ่าควรจะมีนโยบายยังไงบ้างอ่าก่อนและหลังและกลางเนาะครับผมเนาะแต่ว่าในรูปของก่อนและหลังเอ่อเลือกตั้งแล้วกลางๆนี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งควรจะคืนสิทธิ์ให้กับภาคประชาชนครับผมเนาะอ่าพูดมากก็ได้เท่านี้แหละครับผมเนาะคลิปต่อไปเราก็มาเจอกันครับผมในสังเวียนวิจันต่อครับผมเนาะก็จะมา คุยถึงเรื่องการเลือกตั้งนี่แหละครับผมเนาะจะเป็นยังไงบ้างครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ